สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ผู้แทนสภากาชาดจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย วัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 เพื่อใช้ในกิจการของสภากาชาดไทย เวลา 8:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย นำนายหยางซิน อัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เป็นผู้แทนสภากาชาดจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 เพื่อใช้ในกิจการของสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มแก่หน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว.จังหวัดต่างๆ บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด -19 ในวันนี้ประชาชนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับพระกรุณาธิคุณจากศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน 6,400 โดส เพื่อดำเนินการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังขอนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะแก้วอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 182 คน ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสำคัญในการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางทั่วทุกภูมิภาคจึงพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน 134,400 โดสเพื่อฉีดป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 63 จังหวัด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณอรนิตนะครับ สถานการณ์การระบาดของโค